สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับป้อมซ่าอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ป้อมซ่าจะมาเอาตัว philo red emerald นะคะที่ป้อมซ่าชำไว้เนาะป้อมซ่าชำไว้ประมาณน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพื่อนๆมากกว่าเดือนหนึ่งนะคะ ชำไว้นะคะก็ชำไว้หลายกิ่งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็ รากเขาเริ่มงอกแล้วค่ะเพื่อนๆป้อมซ่าก็จะมาทำการ ย้ายน้องเขาลงกระถางนะคะ อันนี้เราชำไว้ของป้อมซ่าในที่นี้ก็คืออบด้วยนะคะเพื่อนๆชำใส่สเปกตรัมมอสแล้วก็อบไว้ประมาณเดือนขึ้นนะคะ เอ้าตายแล้ว มีตัวนี่ ใช่ไหมอ่ะโอ้ ตัวไอ้นั่นนะคะเพื่อนๆเพลี้ยแป้ง เพลี้ยแป้งลงของป้อมซ่าหรือเปล่านี่ ถ้าเพลี้ยแป้งลงนี่ลามไปทั่วเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะมาทำการ เนี่ยค่ะเปลี่ยนน้องเขาลงกระถางเนาะ แล้วพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บป้อมซ่าก็จะเอา ตัวน้องเขาเนี่ย เอาไป รดน้ำฝักบัวให้แบบว่าพวกเพลี้ยพวกอะไรออกเนาะ แล้วก็ฉีดยา ฉีดพวก เอาน้ำสบู่ฉีดน้ำถ้วยน้ำล้างจานเนาะฉีดออกนะคะเพื่อนๆนี่รากเขาเริ่มงอกแล้วค่ะ ป้อมซ่าใช้ชำแบบข้อนะคะเพื่อนๆชำทีละข้อเนาะตัว red emerald ตัวนี้ philo ตัวนี้น่าจะชำง่าย เพราะว่ารากเขาออกรากเขาเดินดีค่อนข้างดีค่ะเพื่อนๆน่าจะเกือบทุกกระถางนะคะ ก็อันนี้เป็นชำข้อแต่อันนี้เป็นส่วนยอดค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นส่วนยอดนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือรากเดินดี เราก็จะมาทำการเอาน้องเขาลงกระถางเนาะก็มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 5กระถางที่ป้อมซ่าจะต้องเอาลงเดี๋ยวป้อมซ่าจะให้ดูอีกกระถางหนึ่งตัวนี้นะคะเพื่อนๆป้อมซ่าก็ ชำเขาแล้วรากตอนนั้นเขาเดินดีป้อมซ่าก็เลยเปลี่ยนเขาน้องเขาลงกระถาง ลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วชำประมาณ2ลำต้นนะคะคือตัดเขาออกมาชำอันนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะงอกขึ้นมาใหม่เนาะเดี๋ยวป้อมซ่าจะให้ดูตัวแม่เนาะว่าตัวแม่เขาเป็นยังไง เนี่ยค่ะเพื่อนๆตัวแม่เนาะ อันนี้ก็คือใบเขางอกมาใหม่ตอนที่ป้อมซ่าซื้อมาตอนแรกป้อมซ่าได้ทำคลิปไว้เนาะกับการเปลี่ยนกระถางของน้องเขา คือตอนแรกที่เราซื้อมาใบเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆใบจะเป็นอย่างนี้คือ กระถางเขามันจะแห้งมากดินของเขามันจะไม่ เราต้องทำการเปลี่ยนกระถางเพราะว่าตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆอ่ะน้องเขาเต็มรากเขาเต็มกระถางเนาะป้อมซ่าก็ทำคลิปไว้คลิปหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ ดูแลน้องเขาโดยการฉีดพ่นพวก น้ำนม อะไรนะเขาเรียก ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมเนาะป้อมซ่าก็ฉีด 2-3 วันฉีดทีก็เขาก็งอกค่อนข้างดีค่ะเพื่อนๆ จากใบที่แบบเหมือนสนิมจะกินเนาะอย่างนี้เนาะ ก็นี่เขาเกิดมาใหม่เนาะ ส่วนไอ้ที่ป้อมซ่าตัดไปก็คือ2ลำต้นเนี่ยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ คือเราตัดไปเนาะ ตัดส่วนยอดเข้าไปกับอีกลำต้นหนึ่ง เราก็วางชำข้อ แล้วก็ให้เหลือยอดนิดนึง ก็ถือว่าได้หลายกระถางเนาะ รากเขาก็งอกได้ดีนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ใบเขาค่อนข้างสวย อันนี้ใบใหม่ถือว่าสวยมากเลย ใบสุขภาพแข็งแรงดี อันนั้นเป็นตัวพ่นหมอกที่ป้อมซ่าทำให้น้องๆเขาเนาะ เขาก็จะได้แบบไม่แห้ง ที่เมืองนอกมันจะไม่ร้อนชื้นนะคะเพื่อนๆ มันจะแบบร้อนแบบแห้งๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนใส่กระถางกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดินที่ป้อมซ่าใช้ก็เป็นดินถุงธรรมดานะคะเพื่อนๆ ที่เมืองนอกเขาจะไม่มีขุยมะพร้าวเนาะ ขุยมะพร้าวค่อนข้างแพง แล้วก็ป้อมซ่าใส่ตัวเพอร์ไลท์นะคะ ตัวเพอร์ไลท์สีขาวๆนี้ แล้วก็ใส่ตัวหินภูเขาไฟลงไปเนาะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดินนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมอย่างอื่นเลย ไม่ได้มีอะไร peat moss อะไรที่เหมือนเมืองไทยเรามีเนาะ ก็มีแค่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เอาตามที่เรามีเนาะ ก็คอยดูเอาว่าต้นไม้ แบบไหนเขาชอบน้ำ แบบไหนไม่ชอบน้ำ ก็ระวังในเรื่องของการรดน้ำเอาแทนที่ เราจะไปหาเครื่องปลูกที่มันหาไม่ได้ แต่ว่าเราก็ดูแลเรื่องของการรดน้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นพลูปีกนกด่างที่ป้อมซ่าชำไว้ รากน้องเขาเกิดแล้ว อันนี้ป้อมซ่าก็จะลงกระถางเหมือนกัน นะคะ ชำไว้ก็ประมาณ ชำแล้วก็อบ ทำการอบนะคะ ประมาณเดือน 1 เดือนขึ้นไปเหมือนกัน มีคนเขาให้มาเนาะ ดูรากน้องตัวนี้ เขาออกมาค่อนข้างเยอะ ตัวสเปกตรัมมอสเนี่ย ที่เมืองนอกนี่ขาดตลาดนะคะ ป้อมซ่าก็จะค่อยๆแกะเอา รากน้องเขาดีมากเลย จะค่อยๆแกะเอา ตัวสเปกตรัมมอสนี่ไว้เนาะ แล้วก็ใช้ในการชำอย่างอื่นต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งอะเสียดาย เพราะหาสเปกตรัมมอสไม่ได้ แล้วการชำ ด้วยวิธีการอบนะคะสเปกตรัมมอสเนี่ย ถือว่าทำให้รากเกิดได้ดีมากนะคะ ถ้าเทียบกับการชำแบบอื่นๆเนาะ เนี่ย เราก็เก็บไว้ แล้วก็คอยแกะเอานะคะ ถ้าอันไหนที่มันติดรากเขาแล้ว เราพยายามดึงไม่ออกก็พยายามอย่าฝืนนะคะ ก็ปล่อยให้เขาติดกับรากของน้องเขาไป เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาเสียหาย เวลาเราไปปลูกแล้วมันจะติดยากเนาะ มันก็จะทำให้น้องเขาโตช้า ป้อมพาซ่าก็จะคอยๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็ดินวัสดุปลูกป้อมซ่าไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างของต้นไม้แต่ละชนิดเนาะ เราใช้วัสดุปลูกเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราการรดน้ำเราจะแตกต่างกันแค่นั้นเองนะคะ ก็นี่เลย รากเดินดีมากค่ะเพื่อนๆ นี่ยอดใหม่เขากำลังมาด้วย เนาะ นี่อัน สเปกตรัมมอสเราก็ เอาไปใช้ในคราวต่อไป ในการปักชำอย่างอื่นต่อไป เพราะมันหาซื้อไม่ได้ ตามร้านนี่ไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ สั่งทางเน็ตก็แพงเนาะ เพราะว่าของมันถ้าของมันขาดแล้วมันก็ราคาก็แพงขึ้น อัพราคาขึ้น โอเค เรามาทำการเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ เดี๋ยวป้อมซ่าขอเปลี่ยนของตัว philo red emerald ก่อนเนาะ ป้อมซ่าน่าคิดว่าน่าจะเอาใส่กระถางใหญ่ อันนี้น่าจะเอาใส่แบบ อย่างละ2กระถางเนาะ เอ้ยกระถางละ2ต้น อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหาที่รองตัวสเปกตรัมมอสก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอา น้องเข้าไปใช้ ประโยชน์อีกต่อไป อ๋อ อันนี้เหมือนจะขึ้นราเลยค่ะเพื่อนๆ อ๋อ ใบที่มันติด อ๋อ แสดงตัวสเปกตรัมมอสตัวนี้ก็ไม่น่าใช้ละ หรือว่าใช้ป้อมซ่าก็ต้องแยกน้องเขา มาให้ไป ถ้าจะไปผสมอย่างอื่นไม่ได้ละ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างรากเขานะคะเพื่อนๆ ป้อมซ่าแกะดูแล้ว ต้องไปล้างราก ล้างรากของน้องเขาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมี หน่อขึ้นมาแล้วนะ นี่ หน่อเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ ถ้าปลูกน่าจะปลูกประมาณนี้ ลงนี้แล้วหน่อเขาจะได้ขึ้นฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปล้างน้องเขาออกก่อน เพราะว่ามันจะมีเหมือน เนี่ยค่ะ ราขาวๆ ไปทำความสะอาดก่อนเนาะ ต้องแกะดูเนาะ คอยแกะดู มาดูตัวอื่นว่าเป็นยังไงมั่ง มีไหมเอ่ย ค่อยๆแกะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ารากบางทีรากของเขามันยึดกับไอตัวสเปกตรัมมอสเนาะ ที่บอมซ่าแกะออกก็แกะออกเพื่อจะดูว่ามันมีเชื้อราเหมือนไอกระถางแรกไหม เพราะเมื่อกี้เห็นมีเพลี้ยแป้ง ถ้าเพลี้ยแป้งลงนี่ เกิดอันตรายนะคะเพื่อนๆ เพลี้ยแป้งลงเมื่อไหร่เป็นปัญหากับต้นไม้เลยทันที หรือว่าอันนี้จะเป็นไข่ ไม่น่าจะใช่ โอเค แต่อย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้อง ไปล้างก่อน เดี๋ยวมุซ่าจะต้องไปล้าง แกะเขาออกไปล้างรากทุกอันก่อน เพื่อก่อนที่จะลงนะคะ ล้างมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้อมซ่าก็ล้างกระถางด้วยเนาะ เอาสเปกตรัมมอสแช่น้ำไว้เนาะ แล้วก็ล้างกระถางที่เราใส่ตัวสเปกตรัมมอสเมื่อกี้ เพื่อที่จะ มันจะไม่ได้ไม่ติดเชื้อถ้ามันมีเชื้อ แล้วก็ตัวนี้ป้อมซ่าก็ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างรากนะคะ เผื่อเขามีเชื้อลงเชื้อราติดมากับตัวสเปกตรัมมอส เดี๋ยวเราก็มาทำการปลูกกันเลยค่ะ ก็ดินที่เราเตรียมไว้เนาะ เราก็จะเอาอันนี้ลงไปก่อน ซ่าจะใส่ตัวนี้ อันนี้จะใส่แค่กระถางเดียว ลงไป ประมาณนี้ นะคะ ให้ น้อง ต้นไม้เราอยู่กึ่งกลางเนาะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผ่านไปสักพักป้อมซ่าถึงจะใส่ปุ๋ยให้น้องเขานะคะ ป้อมซ่าจะไม่ค่อยกดดินแน่นเท่าไหร่ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็จะ ลมแรงมาก อันนี้ป้อมซ่าก็จะเอาน้องเขาตั้งอย่างนี้เนาะ นะคะ อยู่ตรงกลางนะ ขึ้นอีกหน่อยนึง ก็มีเพื่อนๆที่ป้อมซ่าปักชำอย่างนี้นะ แล้วก็เอาลงในเฟซหรือลงในกลุ่มที่ เป็นแพลตฟอร์มที่เขามีการซื้อขาย กันเนาะ ป้อมซ่าก็เอาลงตรงนั้น ก็ มีคน ถ้าเรามีหลากหลายเราก็ได้ขายหลากหลายนะ ต้นไม้อันนี้ไม่ได้ล้างไม่เป็นไร ลม อันนี้ป้อมซ่าคิดว่าน่าจะใส่กระถางเดียวกัน แต่ถ้าใส่คนละกระถางก็น่าจะโอเคนะ ไม่เป็นไรใส่คนละกระถางก็ได้ แต่ว่าใส่กระถางเล็ก กระถางที่มันเล็กลงมานิดนึง ประมาณนี้ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่กระถางที่มันใหญ่จนเกินไปนะ เพราะว่า ถ้าใหญ่จนเกินไปเดี๋ยว น้ำมันจะแฉะ เราทำให้ต้นไม้เรารากเน่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้ เราก็รอเลี้ยงเขาจนโตให้เขาแตกหน่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะเอาลงขายเนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะเอาเขาออกไปข้างนอกแล้วก็รดน้ำ ด้วยฝักบัวเนาะ รดให้ดินเขาชุ่ม แล้วค่อยเอาเข้ามาข้างในบ้านนะคะ ก็คลิปนี้ป้อมซ่าก็เอาการ ชำ ต้น philodendron red emerald มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าใครมีลองไปตัดชำดูนะ แล้วก็ การอบ ดีที่สุดค่ะเพื่อนๆ อบด้วยสเปกตรัมมอสนะคะ รากเกิดเร็วแล้วก็ น้องฟื้นเร็วฟื้นตัวเร็วนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีอะไรที่สอบถามหรือว่าแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปด้านล่างนะคะ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ